สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอัน NK นะครับ วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกพันธุ์ข้าวโพดที่จะขายให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ และที่อยู่ด้านซ้ายมือของอันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ NK เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด วันนี้เรามารีวิวเรื่องของระบบรากแล้วก็ลำต้นของเขานะครับ NK เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าเป็นพันธุ์เก็บสดนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้เร็ว ท่านที่มีพื้นที่ต้องการปลูกพืชรุ่นสองนะครับ อันนี้เก็บได้เลยนะครับที่ หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อยห้า วันเรื่องของระบบลำต้นกันดูว่าต้นของ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ลำต้นอวบใหญ่นะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรง เห็นชัดเจนว่าแข็งแรงมาก มาดูเรื่องของฝักกันนะครับ มาดูเรื่องของฝักนะครับ จะเห็นได้ว่าฝักเขาสม่ำเสมอมากนะครับ ฝักเขาสม่ำเสมอมากนะครับ โอ้โหหักง่ายมากเลยครับ
ราคา
แบบนี้รถเกี่ยวชอบมากเลยครับ เมื่อกี้เราไปดูเรื่องของ
ผมเลือก พันไร่แปดสิบห้าไร่
ลำต้นแล้วก็ฝักในไร่กันแล้วนะครับ
พันเอ็นเค
ตอนนี้ เห็นจากตรงนี้
เอ็นเคทั้งหมดเลยครับปีนี้
สวยมาก สีสันนะครับดูเรื่องของสีสัน
เพราะว่า
สีแดงสวยแล้วก็
ปีกายที่ที่แล้วที่ผ่านมาเบอร์อื่นมันท่วม
ฝักเสมอมากเห็นไหมครับ แทบจะเป็นฝักเดียวกันอยู่แล้ว
บางคนไปลายก็
สิ่งที่จะได้ตามมานะครับที่ฝักมันเสมอก็คือ
ปีที่แล้วนะมันไม่ตอบโจทย์ทุกเบอร์คือว่า
เกษตรกรก็จะได้ผลผลิต
หนอนในหนอนคอยตามพอทีเรา
นะครับที่ดีไปด้วย นะครับ มันจะดีขนาดไหนถ้าเกิดว่า
ใบลายมาดูหูลูก
ฝักแทบจะเสมอกันทั่วทั้งไร่
แต่ไม่ถึงม็อบนี่จะทำห้าใบ่อะไรก็ไม่อยู่
อาพันธุ์นี้เก็บเกี่ยวเร็วยังไม่พอนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีด้วย
อะไรก็ไม่อยู่เพราะมันเกิดไปแล้วมันไม่อยู่
NK เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ผมบอกไอ้ปีนี้อะไรดีวะนึกในใจนะไม่บอกใครหรอก
ครับ ใช้ เอ็นเค แล้วโอเค
NK ข้าวโพดหน่อแรงแจ้งเกิดทุกที่ข้าวโพดหน่อแรงผลผลิตดีมีกำไร ใช้ NK แล้วโอเค